ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องเกษตรบันเทิงศิลป์ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ก็จะนำเสนอ ระยะ เวลา สำหรับท่านใดที่ปลูกปอเทืองครับซึ่งเหมาะสมในการไถ ซึ่ง ระยะปอเทืองที่ออกดอกนี่ เป็นระยะที่ ต้น พืชต่างๆนี่ตั้งท้อง ซึ่งระยะตั้งท้องของเขานี่ ส่วนมากแล้วก็จะสะสม แร่ธาตุ ต่างๆ ที่ใส่สำหรับ บำรุงต้นข้าว ในรอบ การทำนา ของปีถัดไปครับ ซึ่งถ้าท่านใดปลูกปอเทือง อยู่ในช่วงระยะที่ออกดอก ระยะนี้นี่ ขอแนะนำให้ทุกท่านนี่ ไถ บ่ว่าจะเป็นไถพรวนหรือไถแป ไถได้เบิดครับ ซึ่ง หลังจาก ฝนตกลงมาแล้วนี่ จะเกิด ปฏิกิริยาทางเคมี เฮ็ดให้ต้นปอเทืองนี่ย่อยสลาย ซึ่งรากของปอเทืองนี่มันจะมีลักษณะที่มันเป็นปมครับอยู่ข้างล่าง ตัวนั้นก็คือ ปอเทืองนี่ดึงออกซิเจน เข้าไปไว้นำราก สิช่วยให้ดินนี่ โปร่งล้วนซุยมีอากาศถ่ายเท ดินมันจะบ่แน่นครับ สำหรับนาใดที่ปลูกตลอดนี่สังเกตก็ได้ดินนี่จะ มีความนุ่ม ในเมื่อฝนตกลงมานี่ดินนี่จะนุ่ม แตกต่างจาก ดินที่บ่ได้รับ การปลูกปอเทือง ซึ่งนาพื้นนั้นนั่นดินนี่จะแข็งครับ บ่มีตัวกลาง ใน ระหว่างชั้นดิน ลักษณะ ลำต้นนี่ถ้าเป็นดินที่มันปลูก บำรุงดินตลอดนี่ ลำต้นจะสูงใหญ่ครับ อวบ ทุกส่วนของ ต้นปอเทืองนี่ มี แร่ธาตุ ที่ต้นเขานี่ต้องการสูงครับ ซึ่ง สังเกตได้ตอนเขาที่ออกรวงนี่ เมล็ดนี่จะมีความ ออกสีนวลๆครับ คันภาษาอีสานนี่เต่งตึง อ่า ฮู้เลยว่าข้าวนี่มันมีน้ำหนักเวลาเรา อ่า เกี่ยวข้าว หรือตอนเราใช้รถเกี่ยวนี่ เวลายกกระสอบ อ่า สำหรับรถเกี่ยวที่ยังใช้ระบบกระสอบอยู่ อ่า เมล็ด แตกต่างกันนี่ น้อยมากนี่ อ่า ถ้ามันหลายขึ้นนี่ น้ำหนักมันจะต่างครับ จากเคยได้เฮ็ดได้สิบตัน อาจสิ ไปถึงสิบเอ็ดหรือสิบสองตัน อ่า ในส่วนที่มันมีปริมาณทำนามากครับ ความแตกต่าง อ่า ที่ชาวนาเห็นนี่ ก็คือการลงมือทำครับ แล้วได้ผลผลิตแต่ละปีนี่ ความแตกต่าง มันจะเห็นมองเห็นครับ สำหรับดอกปอเทือง มีสีเหลืองนี่ ถ้าปลูกหลายนี่ สามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ครับ อ่า สำหรับท่านใดที่จะเอาไว้ทำพันธุ์ ช่วงนี้ ก็ปล่อยไว้ครับ อ่า ให้เมล็ดนี่มีความ แก่ มีความสุก อ่า เมล็ดนี่จะเป็นสีดำๆข้างในครับ ใช้รถเกี่ยว เกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวก็ได้ สำหรับ พ่อแม่พี่น้อง ชาวนานี่ เหมาะที่จะนำไปปลูกครับ บำรุงดิน เพราะว่าพื้นที่ของเรานี่ อ่า ได้รับ อ่า แร่ธาตุต่างๆนี่ ค่อนข้างจะมีปริมาณน้อยครับ สำหรับพื้นที่ภาคอีสาน อ่า ซึ่งเป็น ดินล้วน ปนทราย อาจจะเป็นสมัยตั้งแต่ก่อนนี่ภาคอีสานนี่เป็นทะเลครับ อ่า ได้เกิดการวิวัฒนาการของพื้นที่พื้นดินขึ้นมาใหม่ อ่า ซึ่งมันมีทราย ทรายนี่ส่วนมากแล้วมันก็อยู่จะอยู่ในชายหาดพวกทะเล อ่า แต่ว่ามันหลายล้านปีมา มันก็เกิดวิวัฒนาการ หลายอย่างครับ อาจจะเป็นพวกดินเค็มดินหยังนี่ล่ะ อ่า ในทางธรณีวิทยานี่ เพิ่นบอกว่าภาคอีสานนี่เป็นทะเลมาก่อนครับ สลับกันไปเป็น อ่า พื้นดิน กว่าเราจะได้ใช้เนี่ยมันก็ผ่าน การวิวัฒนาการของโลกนี่มาเกือบ สี่พันหกร้อย ล้านปี นานพอสมควรครับ อ่า จนเรานึกบ่ออกพู้นละ เพราะว่าอายุ ของมนุษย์นี่ก็แค่ร้อยปีครับ ซึ่ง สิ่งสำคัญแล้วนี่ ชาวนาของเรานี่ก็ต้องหมั่นบำรุงดินครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่า ถ้าบ่มีดินแล้วเราบ่สามารถที่จะ อ่า ทำผลผลิตทำการเกษตรได้ครับ อ่า ซึ่ง ท่านใด อาจจะบ่มีปอเทือง อาจจะปลูกเป็นถั่วเขียว ปลูกอย่างอื่นก็ได้ครับ อ่า บ่จำเป็นต้องปลูกอย่างเดียว สำหรับ พื้นดินนี่สังเกตได้ครับ ถ้าปลูกนานๆนี่ดินนี่ก็จะมีลักษณะฝนตกมานี่ บางสองสามมื้อนี่ครับ ดินนุ่มครับดินหม้องนี้ มีความ เป็นสีเขียวๆ อาจจะเป็นเชื้อ ที่เป็น มีประโยชน์ กับดินครับเพราะว่าเพิ่นถูกน้ำ ดอกปอเทืองหลังจากออกดอกก็จะเป็นการ ออกเมล็ดครับ ไปตาม ระยะเวลา เริ่มนับจากหกสิบมื้อหกสิบมื้อนี่สิออกครับออกดอก ซึ่ง เกษตรกรก็ สามารถไถได้ครับหรือเอาไว้ทำพันธุ์ก็ได้ แต่ว่าชาวนานี่ ควรเอาไว้ทำพันธุ์ในส่วนหนึ่งครับแล้วก็ไถส่วนหนึ่ง เพราะว่าการซื้อพันธุ์แต่ละปีนี่ บางปีอาจจะมีจำนวนจำกัด บางปีอาจจะบ่มีเลย เพราะว่า คนที่หว่านปอเทืองนี่ส่วนมากนี่ ยังบ่ทันเป็นที่นิยมปานใด เพราะว่า พันธุ์ สำหรับการไถนี่ มันมีค่าใช้จ่ายก็พอสมควรครับ สำหรับท่านใดที่พร้อม สำหรับนาอยู่ประมาณจักสิบไร่นี่ ถึงยี่สิบไร่นี่ เหมาะสมกับการปลูกครับ ปลูกหลาย ก็สามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ เกิดการค้าขายเกิด เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆครับ ปีละเทื่อ เศรษฐกิจก็หมุนเวียนครับ ได้ขายของนำได้ขายข้าวพร้อม ข้าวอินทรีย์นี่ ถ้านักท่องเที่ยวมา มาเที่ยวมาถ่ายรูปมาหยังแล้ว เขาอาจจะซื้อ เมล็ดข้าวที่เฮาสีนี่กลับไปกินครับเพราะว่า มันมาจาก แหล่งที่มันเป็นอินทรีย์ ซึ่งได้รับปุ๋ย พืชสด จากการปลูกปอเทือง นี่ผลพลอยได้ครับ ครับสำหรับการปลูกปอเทือง สำหรับคลิปนี้ ฝากพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ